เป็นเรื่องเศร้าของครอบครัวนี้ค่ะ คือคุณแม่เนาะอุ้มท้องตั้งครรภ์ลูกของตัวเองนี่ก็9 เดือนค่ะก่อนจะคลอด แต่ว่าคลอดออกมาค่ะ เด็กเสียชีวิตนะคะ คุณพ่อเนี่ยก็ต้องอุ้มศพของลูกแบบนี้ค่ะ มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ บอกว่าโรงพยาบาลช่วยตอบคำถามให้ฟังหน่อยได้ไหม ว่าลูกของเขาเนี่ยที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ทำไมคลอดออกมาสภาพน้องถึงเป็นแบบนี้เห็นตาไหมคะ ตานี่คือบวมเขียวทั้งสองข้าง และที่หัวก็มีรอยด้วยอ่ะเหมือนเป็นรอยแผลแบบนี้ค่ะ น้องชื่อว่าน้องอาชินะเพิ่งคลอดละค่ะ แต่ว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ น้องมีรอยฟกช้ำดำเขียวค่ะ ตามตาเอ่ยที่หัวเอ่ยแล้วคุณพ่อเนี่ยรวมถึงญาติๆของน้องก็ฝากไปถึงโรงพยาบาลที่ทำคลอด สิ่งที่พวกคุณทำกับหลานของเรากับเด็กตัวเล็กๆคนนี้ คุณไม่มีความรับผิดชอบทำงานละหลวมตัดสินใจก็ช้า ทางเราต้องการคำชี้แจงจากพวกคุณ เราไม่ได้นำเด็กคนนี้ไปฝังหรือทำพิธีใด ๆ นะ เพราะว่าเราต้องการจะนำเด็กเนี่ยไปฝากเอาไว้ที่ห้องเย็น เพื่อทำการพิสูจน์ว่าน้องเสียชีวิตสาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าเขาคลางแคลงใจมากๆ คือเด็กเนี่ยทำไมถึงมีศีรษะที่ผิดรูป สมองก็บวมช้ำ มีเลือดออกเขียวช้ำตามเนื้อตามตัวคือทางครอบครัวของน้องอาทิอะค่ะ เห็นว่าวันนี้ก็นำศพไปส่งตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แน่นอนค่ะว่าสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักถึงแม้ว่าจะไม่เคยกอดกันตอนที่คลอดออกมา แต่ว่าเขารอคอยมาตั้ง9 เดือนนะคะ บรรยากาศโศกเศร้าเสียใจ คุณหมอได้ชันสูตรพลิกศพนะคะ เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนั่นแหละ และทีนี้ทางครอบครัวก็รับศพของน้องอาชิกลับบ้านเกิดที่สุราษฎร์ธานีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
วันนี้คุณพ่อครับคุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับนะบอกว่า 9 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเมียผมเจ็บท้องคลอดนะครับก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลพอไปถึงนะพยาบาลให้นอนรอดูอาการก่อนแล้วก็มีการมาวัดปากมดลูกก่อนตอนนั้นปากมดลูกของเมียนะเปิดแล้ว8 เซนนะหลังจากนั้นเขาก็เลยพาเมียเข้าไปในห้องคลอดประมาณเที่ยงคืนครับของวันที่ 9 กันยายน ตี 4 เศษๆครับคุณพ่อบอกว่าเจ้าหน้าที่ออกมาแจ้งว่าจะส่งตัวเมียผมเนี่ยไปคลอดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด พอไปถึงโรงพยาบาลแห่งที่2นะครับก็คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดนี่แหละเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็รีบเลยครับพาผู้ป่วยครับเข้าไปในห้องผ่าตัดทันทีแล้วก็ออกมาแจ้งญาติพี่น้องที่รออยู่หน้าห้องนะครับว่าลูกเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วคุณพ่อบอกว่าตอนนั้นช็อกเลยครับ และพอเห็นร่างนะฮะศพของลูกชายเนี่ยในสภาพที่มีรอยเขียวช้ำที่ตาข้างซ้าย กะโหลกศีรษะบวมผิดรูปมีรอยช้ำเขียวตามเนื้อตามตัวเนี่ยหลายต่อหลายจุดคุณพ่อก็เลยปักใจเชื่อนะครับว่าสาเหตุการตายของลูกชายเนี่ยไม่น่าใช่เพราะเมียผมไม่แข็งแรง นะไม่น่าใช่เพราะลูกผมไม่แข็งแรงแต่มันน่าจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อ การละหลวมการดูแลของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแรกเพราะในใบส่งตัวเนี่ยมันไม่ได้มีการระบุรายละเอียดและเวลาที่ส่งตัวตามจริง ตัวพ่อบอกว่าผมทำใจไม่ได้นะครับใครจะคิดครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัวสงสารเมียมากจริงๆเพราะเมียผมเนี่ยเป็นคนอุ้มท้องมาลูกดิ้นก็ดิ้นอยู่ในท้องสัมผัสรักได้ครับตั้ง9 เดือนและลูกคนนี้นะเป็นลูกคนแรกทุกคนในครอบครัวญาติพี่น้องเขาก็ตื่นเต้นนะครับเฝ้ารอคอยครับวันที่จะได้เจอหน้ากันและก็ได้อุ้มกันเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อบอกว่าโรงพยาบาลต้องออกมาชี้แจงครับหรือให้คำอธิบายนะครับสาเหตุที่ลูกผมตายไม่ใช่คุณเงียบแบบนี้ครับและปล่อยให้พวกผมครอบครัวเนี่ยต้องหาคำตอบกันเอาเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับเรื่องราวที่เศร้านะครับเห็นบอกว่ามีการโพสต์เรื่องราวผ่านหน้า Facebook ด้วยครับปรากฏว่ามีชาวบ้านที่เคยคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งแรกและลูกตายเหมือนกันเนี่ยทักเข้ามาใน Facebook ไม่ต่ำกว่า5 รายที่ผ่านมาชาวบ้านไม่มีใครเอาเรื่องนะครับเนื่องจากส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องกฎหมายและเป็นชาวบ้านธรรมดาลองฟังพ่อเด็กดูฮะ
มันก็มีรอยเขียวฟกช้ำตามตัวพี่แล้วก็ตาด้านซ้ายผมของลูกก็เป็นรอยเขียวปูดขึ้นมาแล้วก็ศีรษะบนข้างบนเนี้ย นิ่มไปหมดเลยครับเหมือนกระดูกแตกหมดเลยรับไม่ได้พี่รับไม่ได้ผมพาลูกไปคลอดต้องการให้ลูกออกมามีชีวิตครับไม่ใช่ต้องการแบบว่าออกมาแล้ว เจอสภาพแบบนี้
จะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดว่าในห้องคลอดเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ของน้องอาชีค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคลอดลูกแบบคลอดธรรมชาติ
ครับ
ก็เลยไม่ได้วางยาสลบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แม่ยังจดจำเหตุการณ์ทั้งหมดที่อยู่ในห้องคลอดได้ แต่ว่าตอนนี้แม่ยังต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ ที่ในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานี แม่ก็มีการวิดีโอคอลกับผู้สื่อข่าวของเรานะ เธอเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เธอยังร้องไห้เลย เธอบอกว่าตอนนั้นนะปากมดลูกเปิดได้ 8 เซนค่ะ พยาบาลก็พาเข้าไปที่ห้องคลอด แล้วก็บอกคุณแม่ เบ่งคลอดนะ และในตอนนั้นนะคะที่ให้คุณแม่เบ่งคลอดอ่ะไม่มีหมอนะคะ มีตัวของคุณแม่ แล้วก็มีพยาบาล2 คน มีผู้ช่วยพยาบาลอีก1 คน แม่บอกว่าพยายามเบ่งอะค่ะ แต่ว่า เบ่งจนแบบตั้งแต่เที่ยงคืนอะจนถึงตี 4อะ เฮ้ยไปกี่ชั่วโมงอะ
4 ชั่วโมงอ่ะ
จนไม่มีแรงแล้วอะค่ะ จนไม่มีแรงแล้วก็ทำไม่ไหวแล้ว เบ่งไม่ไหวแล้วอะ พยาบาลบอกว่าแบบนี้ เบ่งต่อไป อย่าทำเป็นเล่น
อืม
ชีวิตคนชีวิตแม่ชีวิตลูกไม่มีใครเล่นนะคะ
อืม
ถ้ามันมีคำพูดแบบนี้ออกมาจากปากของพยาบาลจริง ๆ นี่ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ แต่อันนี้เราฟังความแค่ข้างเดียวเรายังไม่รู้ว่าจากปากพยาบาลมีคำนี้จริงหรือเปล่า
อืม
แต่ฟังคำนี้ก็คืออย่ามาทำเป็นเล่น เบ่งไปเลย ตัวเธอเองพยายามร้องขอเจ้าหน้าที่ว่าให้พาหมอมาผ่าคลอดได้ไหม เสียเงินเพิ่มก็ยอมอะค่ะคุณผู้ชมคะแต่พยาบาลก็ยังไม่ช่วยไปเรียกคุณหมอมาผ่าคลอดนะ เพราะว่ามีพยาบาลคนหนึ่งค่ะ พอเธอเนี่ยเบ่งคลอดเองไม่ได้ พยาบาลขึ้นไป ขย่มท้องของเธอท้องคน9 เดือนนะคะขึ้นไปขย่มท้องแล้วก็มีคนล้วงไปที่ ปากมดลูกค่ะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยหัวกับหัวออกมาได้นะคะทำแบบนั้น 2-3 ครั้งจนเธอทนไม่ไหวอ่ะมันปวดมันระบมไปทั้งตัวท้องเขียวช้ำขึ้นมาหมดเลยอะค่ะและลูกเนี่ยหัวใจเริ่มเต้นอ่อนตัวเริ่มแห้งค่ะพยาบาลค่ะคราวนี้ก็เลยโทรตามหมอได้แล้วนะคะหลังจากผ่านไป4 ชั่วโมง
อืม
โทรตามหมอมาได้แล้วแล้วก็หมอเข้ามาดูหลังจากนั้นคุณหมอก็ทำใบส่งตัวเลยค่ะส่งไปที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดนะคะหลังจากที่ย้ายไปที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่2โรงพยาบาลนั้นเห็นสภาพคุณแม่ส่งเข้าห้องผ่าตัดทันทีค่ะแม่ฟื้นมาก็ถามกับคุณพยาบาลว่าแม่ได้ลูกชายหรือว่าลูกสาวพยาบาลยังไม่กล้าบอกเพราะคุณแม่ก็ยังแบบเพิ่งฟื้น
ครับ อืม
พยาบาลก็เลยบอกว่าได้เป็นลูกชายค่ะคุณแม่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพาไปทำความสะอาดนะตอนนั้นดีใจมากค่ะมารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วลูกเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วอะค่ะเอาไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก็เขาไม่ยอมก็บอกว่าให้เบ่ง ให้เบ่งให้คุณแม่เบ่งอย่าทำเล่นอะไรแบบนี้เขาบอกว่าอย่าทำเล่นเอาจริงๆดีบอกว่าไม่ได้เล่นเพราะว่าเราก็เจ็บจริงแล้วเราก็ไม่มีแรงเบ่งแล้วเพราะว่าตอนนั้นอ่ะหัวเด็กมันเขาบอกว่าหัวเด็กมันยังอยู่สูงอยู่แล้วเราก็เบ่งไม่ออกแล้วก็บอกว่าให้ส่งผ่าทีก็ตั้งแต่เข้าไปในห้องคลอดประมาณ เที่ยงคืน 45ถึงตี 1เนี่ยจนตี 4กว่าแล้วเขาก็ยังให้เราเบ่งเพราะว่าเราเบ่งไม่ออกเขาก็ขึ้นขยุมขยุมท้องเราแล้วก็อีกคนนึงก็เอามือล้วงเพื่อจะให้หัวเด็กมัน ล้างหัวเด็กออกมา ทำอยู่อย่างนั้นน่ะเป็น 2-3 ครั้งเป็นคนเราบอกเราไม่ไหวแล้ว ข่มจนท้องเขียวหมดเลย
ตอนนี้เนี่ยผลชันสูตรอย่างละเอียดเดี๋ยวทางโรงพยาบาลนะคะจะส่งไปให้กับพนักงานสอบสวนอีกครั้งค่ะส่วนศพของน้องอาชีก็ยังไม่มีกำหนดเผานะคะเพราะว่าครอบครัวบอกว่าจะเก็บศพของน้องจนกว่าน้องจะได้รับความเป็นธรรมคราวนี้ล่ะค่ะเราต้องไปรอฟังข้อมูลจากทางฝั่งของโรงพยาบาลบ้าง
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ข้อมูลจากฝั่งของโรงพยาบาลเลยเชื่อว่าทีมข่าวของเราคงลงพื้นที่ในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีนะคะมันมีหลายจุดที่มันฟังแล้วมันค่อนข้างเอะใจ
ครับครับ อืม
อย่างเช่นการที่ให้คุณพยาบาลเข้าไปอยู่ในห้องคลอดกับคุณแม่
ผู้ป่วย
กับผู้ป่วยแบบนี้กับคุณแม่แบบนี้
เออเออ
ซึ่งปกติแล้วต้องมีคุณหมออยู่ด้วยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้ฟังจากทางโรงพยาบาลเลย
ใช่ใช่ ครับ
รอโรงพยาบาล มาแถลงแล้วกันค่ะ
ชี้แจง